เจาะลึกคอมเมนต์สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารและความเคลื่อนไหวของอาเซียนกันได้ที่นี่ครับ ข้อกำหนดของเขมรเกี่ยวกับละครโขนถึงยูเนสโก เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรมารับชมรับฟังกันได้เลยครับ เป็นเรื่องราวจากทางเพจ Facebook อาเซียนมองไทย ซึ่งได้ออกมาโพสต์ข้อความไว้ดังนี้ ข้อกำหนดของเขมรเกี่ยวกับละครโขนถึงยูเนสโก โดยรวมแล้วคำขอของเขมรคือ 1. การขาดแคลนครูในสาขาละครโขนยูเนสโกช่วยด้วย 2. บทรามายณะยังไม่สมบูรณ์ วงเล็บ พระราม พระลักษณ์ นางสีดา หัวใจของเรื่องรามายณะยูเนสโกช่วยด้วย 3. ขอความช่วยเหลือยูเนสโกในเรื่องของการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม เพื่อส่งครูเขมรมาศึกษาละครโขนในประเทศเพื่อนบ้านยูเนสโกช่วยด้วย 4. ขอความช่วยเหลือจากยูเนสโกเรื่องหัวโขน เครื่องแต่งกาย ฉาก ดนตรียูเนสโกช่วยด้วย ถ้ารัฐบาลไทยช่วยมัน แอดขอสาปส่งตลอดกาล ไม่กาเลือกตลอดไป เพียง สุดท้ายไม่พ้นไทยตามเคย ใครช่วยก็ไปเถิด มันเนรคุณตั้งกี่รอบแล้ว เคยจำกันบ้างไหม ง่ายๆนะ ไม่พร้อมมึงก็ไม่ต้องเล่น แค่นั้นแหละจบ เพราะศาสตร์แขนงนี้มันไม่ใช่ของพวกมึงตั้งแต่แรกแล้ว สอนให้ไปน่ะก็เหมือนเดิม เนรคุณอีก เหนื่อยเปล่า เสียความรู้สึกอีก ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกนะครับคอมเมนต์ว่า ขอคัดค้านเต็มกำลังค่ะ ต้นฉบับทำไมไม่มีอะไรเลย รัฐบาลแค่บอกไม่พร้อม เรากำลังศึกษาเพิ่มเหมือนกัน แต่รัฐบาลยุคนี้คงรีบแทบประเคนให้ค่ะ เพราะไม่ใส่ใจถึงความยากลำบากของคนที่พยายามอนุรักษ์รักษาต่อยอด จนสวยงามสมบูรณ์มีชื่อเสียงไปทั่วโลก มีแต่ด้อยค่าประเทศทั้งนั้น ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า original เขาทำกันแบบนี้เหรอ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าไม่พร้อมสักอย่าง บทไม่พร้อม เครื่องแต่งกายไม่พร้อม คนไม่พร้อม ขาดครูสอน แต่จะเอามรดกโลก การช่วยเหลือควรจะมีลิมิต ช่วยคนที่ควรช่วย พวกเนรคุณช่วยไปนะก็เท่านั้น พอได้ดีมันก็กลับมาแว้งกัด ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าตรรกะของการขโมยและการคัดลอกมันต่างกันนะ การคัดลอกคือสองที่เหมือนกัน อีกที่หนึ่งทำก่อน อีกที่หนึ่งทำหลัง แต่การขโมยคืออีกที่หนึ่งน่ะมีอีกที่หนึ่งไม่มี เขาเลยเน้นวลีว่าขโมยมากกว่า เพราะมันสมเหตุสมผลที่สุดกับเรื่องนี้ เพราะเขาน่ะไม่มีอะไรเลย ส่วนเราน่ะมีทุกอย่าง เขาเลยร้องได้ว่าเขาถูกขโมยไง ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเหตุผลโง่ๆในสายตาของชาวโลกก็ตาม ใครมันจะขโมยวัฒนธรรมได้ แถมประเทศที่ถูกขโมยเนี่ยวัฒนธรรมหายด้วยนะ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า อยากให้คนไทยช่วยกันจับตาเรื่องนี้ครับ ยิ่งรัฐบาลชุดนี้มีโครงการซอฟต์พาวเวอร์หวังว่าจะไม่เอาเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์มาอ้างเพื่อไปสอนพวกเขมรนะ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ไร้ยางอายมาก ประเทศเคลมดะ จิตสำนึกไม่มี บรมโง่มาก ต้นฉบับอะไร แม่งไม่มีที่มาที่ไปบอกต้นฉบับ แล้วมาให้ไปสอนด้านกว่าหนังส้นตีนอีก ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า โขนมีตั้งหลายประเทศ ทำไมต้องไทยคนเดียวล่ะ และทำไมไม่ขออินเดียล่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เมื่อเขมรสร้างความฮาให้กับชาวโลก งานนี้จะเป็นอย่างไรมารับชมรับฟังกันได้เลยครับ จากทางเพจ Facebook อาเซียนมองไทย ได้ออกมาโพสต์ข้อความไว้ว่า ใส่ชุดไทยเดินเที่ยวนครวัดนครธม แล้วมีคนไปแย้งว่านี่ไม่ใช่ชุดเขมร แต่เป็นชุดไทยที่มาจากละครไทย เป็นที่นิยมในกัมพูชา และนางเจ้าของช่องตอบกลับมาว่า ฉันใส่ชุดแบบราชสำนักกัมพูชา ฉันนี่งงเลย ราชวงศ์กัมพูชาแต่งตัวแบบนี้เหรอครับ พระเจ้าลูกเธอองค์ไหนบ้างเหรอครับ ซึ่งภาพดังกล่าวนะครับมาจากทางช่อง YouTube ที่ชื่อว่า Trida Cooking Walks โดยเธอนั้นเป็นยูทูบเบอร์ชาวกัมพูชาที่มีผู้ติดตาม 33,700 คน โดยทางเพจอาเซียนมองไทยก็ได้ออกมาคอมเมนต์ตอบโพสต์ดังกล่าวอีกว่า เจ้าของช่องสู้ชีวิตมาก ล่าสุดตอบกลับรัวๆ ไล่คนไทยไปเรียนใหม่ พร้อมแปะลิงก์จากวัดเขมร ชุดคนจีนตอนใต้ คนไทยใส่ชุดม้ง ฮ่าฮ่าฮ่า แก๊งเดียวกันกับจันรัศมีและซันอาร์ตป่ะ โดยภายหลังนะครับที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า และทุกวันนี้ชุดแต่งงานชาวเขมรคือแบบจะทุกชุดเหมือนไทยแบบเป๊ะๆ ทั้งที่หลายชุดคือชุดไทยประยุกต์โดยเฉพาะงานแต่งคนมีเงินวงเล็บ ในรูปคือเอามาจาก IG ช่างแต่งหน้าชาวเขมรท่านหนึ่ง นี่ถ้าไม่มีภาษาเขมรเขียนใต้ภาพ ฉันคือคิดว่างานแต่งคนไทยนะ งือ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าชุดราชวงศ์กัมพูชามันคือชุดนี้จ้า อยากเคลมชุดไทยไม่ศึกษาข้อมูลให้ดีก่อน ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าโอ้ยขำ เอาชุดจากละครไทยไปเป็นชุดของชาติตัวเองซะงั้น ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าชาวเขมรในช่วงกำลังสับสน วัฒนธรรมการแต่งกายไปในทิศทางไหน จะเคลมการแต่งกายของไทยไปเป็นของเขมร หรือจะยึดถือการแต่งกายตามภาพแกะสลักบนกำแพง หรือถ้าจะยึดถือการแต่งกายตามราชสำนักเขมร ก็คือวัฒนธรรมการแต่งกายยุครัตนโกสินทร์ตอนต้น คนเขมรสับสน คนไทยก็สับสน วัฒนธรรมไปยังไงกันบ้างแน่ เพราะเหมือนกันจนแทบจะแยกไม่ออก ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า อีหยังวะ ราชสำนักกัมโพชไม่เคยห่มสไบจีบ เวลามีงานราชพิธีก็ไม่เคยเห็นห่มสไบทับ มีแต่ผ้าเบี่ยงพาดแค่นั้น เอาอะไรมาแต่งกาย ด่ามาสำนักไหนก่อนสาว ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ตามไปด่าได้ครับ แต่ไม่ต้องดู ไปปั่นวิวให้มันน่ะ เดี๋ยวจะมีเพิ่มมาอีก 2-3 ช่อง ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ราชสำนักขแมร์ที่ใหญ่ที่สุดนี่วะ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ที่ใส่ชุดไทยก็องค์หญิงกำมะลอนั่นไงล่ะ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า เขาลืมเราแล้ว อัปสรา ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ก็เมืองขึ้นคิดอะไรมาก ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า คล้ายๆนะ แต่สักพักน่ะไม่ใช่ละ ห่มแบบนั้นน่ะ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า คล้ายแหละ แต่ไม่เหมือน การห่มสะพักก็ห่มคนละแบบ และเอกลักษณ์ของเจ้านายเขมรยุคพระนครคือสะพายสังวาลเยอะๆ ในขณะที่เจ้านายสยามส่วนมากจะใส่แค่ 2-3 เส้นอย่างเรียบหรู ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า กระทรวงวัฒนธรรมของกัมพูชาเคยแจ้งว่า มีความสับสนทางวัฒนธรรมเกิดขึ้นในกัมพูชา ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า เคยได้ยินไหม ยืมเสื้อเพื่อนใส่ แล้วเห็นว่าสวยดี ยึดเลยละกัน ใส่แล้วสวย ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ลอกเลียนคนอื่นจนวัฒนธรรมตัวเองน่ะหายหมดแล้ว ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ